สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับห้องเรียนครูสุพรรษาศรีสุภโชคในวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับป่าชายเลนกันค่ะ ป่าชายเลนหรือที่บางคนเรียกว่าป่าโกงกางคือป่าที่เกิดขึ้นตามชายฝั่งทะเลที่เป็นเลนน้ำทะเลสามารถท่วมถึงได้และอยู่ในบริเวณปากแม่น้ำค่ะ ป่าชายเลนมีอยู่เฉพาะในเขตร้อนและมีความสำคัญมากนะคะในการอนุรักษ์สัตว์ทะเลค่ะ พันไม้ที่ขึ้นอยู่ในป่าชายเลนมีมากมายหลายชนิดค่ะพันไม้ที่มีอยู่ค่อนข้างมากกว่าพันไม้ชนิดอื่นๆได้แก่ต้นโกงกางต้นแสม ต้นลำพูและต้นจากค่ะ พันไม้เหล่านี้จะมีโคนต้นและรากที่มีลักษณะพิเศษกว่าต้นไม้ทั่วๆไปค่ะ เช่นต้นโกงกางมีรากค้ำที่มีรูปร่างเหมือนสุ่ม ต้นลำพูมีรากอากาศงอกขึ้นรอบๆโคนต้นซึ่งรากในลักษณะนี้จะช่วยกักเก็บตะกอนที่ถูกแม่น้ำพามาค่ะทำให้พื้นดินในบริเวณป่าชายเลนมีปริมาณสารอาหารสูงกว่าหาดเลนธรรมดาที่ไม่มีป่าปกคลุมค่ะ ป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์จะเป็นแหล่งอาหารของสัตว์น้ำมากมายหลายชนิดค่ะเช่นกุ้งแชบ๊วยกุ้งกุลาดำหอยแครงหอยนางรมหอยแมลงภู่และหอยกระพง ปลาต่างๆเช่นปลากระรังปลากระบอก ปลาดุกทะเล ปูชนิดต่างๆเช่นปูทะเล ปูแสม นอกจากนี้ยังมีสัตว์ชนิดอื่นๆอีกนะคะได้แก่นกชนิดต่างๆสัตว์เลื้อยคลานเช่นจระเข้น้ำเค็มงูและตะกวดค่ะ และนอกจากนี้ยังมีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเช่นลิงลมลิงแสม นากเสือปลา แมวป่า และอื่นๆอีกมากมายค่ะ เรามาสำรวจป่าชายเลนไปพร้อมๆกันกับคลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
ในป่าชายเลนมีความพิเศษแตกต่างจากป่าแบบอื่นทั้งพืชที่มีรากแช่อยู่ในน้ำได้และสัตว์สุดพิเศษที่อยู่บนดินโคลน สัตว์น่าทึ่งในป่าชายเลนทั่วโลกจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย ระบบนิเวศในป่าชายเลนมีความหลากหลายและกระจายอยู่ทั่วโลกทำให้ป่าชายเลนในแต่ละประเทศมีสัตว์ประจำถิ่นอาศัยอยู่แตกต่างกันไปอย่างเช่นป่าชายเลนในประเทศบังกลาเทศมีเสือเบงกอลป่าชายเลนในประเทศออสเตรเลียมีพยูนป่าชายเลนแอฟริกามีลิงโคโลบัสแดงตะวันตกที่เป็นลิงยุคโลกเก่าที่หายากเรียกว่าในป่าชายเลนแต่ละพื้นที่ก็มีสุดยอดสัตว์ปริศนาเป็นของตัวเองแล้วป่าชายเลนในประเทศไทยล่ะจะมีสัตว์ที่น่าทึ่งแบบไหนซ่อนอยู่บ้างนะ สัตว์น่าทึ่งตัวแรกก็คือหอยก้นแหลม พบได้ทั่วไปตามป่าชายเลนที่มีน้ำท่วมถึง รูปร่างของพวกมันเป็นหอยฝาเดียว มีก้นแหลมๆตามชื่อ มักจะอาศัยอยู่ตามรากของต้นไม้ในป่าชายเลน สัตว์ต่อมาคือปู มีทั้งปูลมตัวเล็ก และปูแสมก้ามใหญ่สีแดงสด เวลาน้ำลง พวกมันจะเดินหากินอยู่ตามดินเลน เมื่อน้ำขึ้นก็จะปีนขึ้นไปอยู่บนรากของต้นโกงกาง ปรับตัวได้ยอดเยี่ยม นอกจากหอยปูแล้ว ก็ยังมีปลาและลูกสัตว์ทะเลขนาดเล็ก มาอาศัยอยู่ในป่าชายเลนด้วย อย่างเช่นเจ้าลูกแมงดาทะเลสุดน่ารักตัวนี้ เพราะมีความหลากหลายและความสมบูรณ์เป็นระบบนิเวศที่น่าทึ่ง มีแหล่งอาหารที่หลบภัย และเป็นแหล่งอนุบาลลูกสัตว์ทะเล จึงทำให้เหล่าสัตว์น้อยใหญ่เข้ามาอาศัยอยู่ในป่าชายเลนไง สุดยอดไปเลย
พวกมันรอคอยเวลานี้มานานหลายชั่วโมงแล้ว ทันทีที่น้ำลง พวกมันก็กลับมีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้ง ครีบอกที่แข็งแรงช่วยให้ปลาตีนไถลลื่นไปตามพื้นโคลนได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว ดูดให้ตัวมันแนบแน่นไปกับพื้น หรือเกาะตามกิ่งไม้และพื้นหินอย่างมั่นคง แม้จะหายใจด้วยเหงือกเหมือนปลาทั่วไป แต่อวัยวะพิเศษตรงกระพุ้งแก้มหรือช่องเหงือกที่โป่งพอง ช่วยให้พวกมันสามารถเก็บน้ำทำให้เหงือกเปียกชื้นอยู่ตลอดเวลา ปลาตีนจึงอาศัยอยู่บนเลนได้นานหลายชั่วโมง เมื่อถึงเวลาน้ำขึ้น ครีบอกยังทำหน้าที่ให้พวกมันกระโดดพุ่งตัวเลียดไปกับผิวน้ำอย่างรวดเร็วแทนการว่ายน้ำ แล้วรอคอยเวลาจนกว่าน้ำทะเลจะแห้งลงอีกครั้ง
ป่าชายเลนมีระบบนิเวศที่มีคุณค่ามหาศาล และมีความสำคัญต่อมนุษย์หลายรูปแบบค่ะ ถือเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของสัตว์น้ำ ป่าชายเลนยังเป็นแหล่งที่ตัวอ่อนของสัตว์น้ำจำพวก กุ้ง หอย ปู ปลา เข้ามาอาศัยร่มเงาและหาอาหาร ป่าชายเลนจึงเป็นแหล่งอนุบาลตัวอ่อนของสัตว์น้ำที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศทะเลไทยมากที่สุดค่ะ ป่าชายเลนในจังหวัดชุมพรของเรานะคะ เช่น ป่าชายเลนอ่าวทุ่งคา หรืออ่าวทุ่งคา เป็นเวิ้งอ่าวขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนี่เองค่ะ โดยลักษณะจะเป็นชายฝั่งทะเลที่มีการทับถมของตะกอนที่มาจากคลองสายต่างๆในจังหวัดชุมพร จนทำให้เกิดเป็นระบบนิเวศป่าชายเลนขึ้นมาค่ะ การอนุรักษ์ป่าชายเลนสามารถทำได้หลายวิธีค่ะ วิธีแรก คือ ปลูกต้นไม้ป่าชายเลนในพื้นที่ของตนเอง วิธีที่สองคือ การรักษาป่าชายเลนธรรมชาติให้มีความอุดมสมบูรณ์ตามธรรมชาติ และการเก็บขยะจำนวนมากที่ลอยมาในป่าชายเลน ก็เป็นการช่วยให้กล้าไม้ป่าชายเลนต้นเล็กๆ สามารถเติบโตได้โดยธรรมชาติค่ะ รวมถึงลดผลกระทบจากสิ่งปลูกสร้างที่เกิดขึ้นบริเวณชายฝั่ง เช่น การสร้างถนนที่ยื่นออกไปบริเวณชายฝั่ง จะส่งผลให้เกิดตะกอนปริมาณมหาศาล ซึ่งหากตะกอนเหล่านี้ไปตกในบริเวณพื้นที่ป่าชายเลน จะเป็นผลให้ไม้ป่าชายเลนตายลงได้ค่ะ ดังนั้นเราทุกคนควรช่วยกันอนุรักษ์และรักษาป่าชายเลนของเราให้คงอยู่สืบไปค่ะ